สวัสดีครับ ครับคลิปนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ วันนี้จะพา มาไหว้สักการะ หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเรานี่เลยครับ ด้านหน้า ด้านหน้าทางขึ้นก็จะมี ไอ้ไข่ให้สักการะด้วยนะครับ ขวามือเรานะครับ ครับ มานั่งลงนั่งลง ให้แม่จุดให้ไป ไป อ่ะกราบสามที อากราบสามทีพับเพียบแบบไหนพับเพียบ พับเพียบ
นั่งพับเพียบครับ
พับเพียบอันนั้นขัดสมาธิ
พับเพียบลูก พับเพียบ
เห็นไหมพ่อนั่ง
นี่ไงนี่ไงพับเพียบครั
นั่นแหละอากราบสามที
บ กราบลง
หนึ่ง สอง สามพอพอแล้วพอแล้ว
ครับเกินแล้วลูก
สามทีพอครับอ้าว เอาธูป ธูปไปปากครับ อ้าวธูปไปปากเร็ว
อ่ามาส่งน้ำพระกันก่อน อ่าส่งน้ำพระ
อ่ะสรงน้ำพระมีสรงน้ำพระด้วย
ทำเอารถรถตักน้ำมา
อ่าสรงน้ำพระด้วย
อ่า
สาธุ
ป่า
ไป ขึ้นไปกราบ
เก่งครับ
หลวงพ่อพระใหญ่ข้างบนกัน
เก่งยิ่ง
สาธุน้ำ
สาธุพญานาค
สาธุพญานาคบ่
เฮ้ยพญานาคมีหัวสองอัน
มีหัวเจ็ด เจ็ด
เจ็ดครับพญานาคเจ็ดหัวครับ
พญานาคเจ็ดหัวเจ็ดเศียร
นะโม ปลา โอ้โหปลา ปลานิล
ปานิ่น โอ้ยมันคุณน้ำคุณ
ไป ไปน้ำคุณน้ำคุณ
มา
ไม่ผลนะผม ทางนี้ได้ดีกว่า
ไปนำทีมเลยกระเป๋าหยังอ่ะแม่พ่อมา ไม่พ่อกระเป๋าอะไร
เปล่า
กระเป๋าแอลกอฮอล์
อ๋อกระเป๋าแอลกอฮอล์ โอ้อาวุธบ่
ไม่ใช่
อาวุธสิแอลกอฮอล์
ไม่
แล้วเขาเรียกอะไรล่ะ แอลกอฮอล์อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปแล้วค่ะ
อ้าวถอดรองเท้าด้วยให้เป็นระเบียบ
มาถึงแล้วนะเนี่ย
ครับถึงแล้วถอดได้ยังครับ
แล้ว
เป็นระเบียบหรือยังรองเท้า เป็นระเบียบครับเกือบแตะพร้อม เยี่ยม
แล้วผมก็ลงตรงนี้ได้เหรอ
ได้ครับเราต้องลงตรงนี้แหละ
ฮัลโหล
ซ้ายมือก็จะเป็น พระประจำวันเกิดนะครับ นี่ครับ น้องนะโมกับคุณแม่วันอังคารครับ พาไปไหว้บนพระวันเกิดวันอังคารนู่นน่ะ
ไปมากัน
นะโม วันเกิดของ สองคนเลย
มาเราเกิดวันอังคาร
วันอังคารไป นี่ครับ นี่ไงวันอังคาร ครับกราบพระวันอังคารหน่อย
ตรงสามทีสามทีแบมือด้วยหนึ่งสอง สามสาธุ
สาธุพอแล้วสามเทือพ่อ
สาธุพอ
ให้ปู่ให้ปู่มีนอน
ครับ
ให้ปู่มีนอนไปทำงาน
อ่ะเดินชมรอบๆสิมาที่เร็ว เดินชมรอบๆเร็ว นู่นก็เป็นทะเลครับ ชมวิวพัทยาครับ
โอ้โห
สวยมาก
อ่ะอ่ะ
เราจะเห็นเมืองพัทยาโดยรอบเลยครับ นี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ อยู่ ด้านหลัง หลวงพ่อพระใหญ่นี้นะครับ
เริ่มเลย
อ้าวโยนเหรียญนะโมโยนเหรียญ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
โยนเหรียญ โยนเหรียญ โยนเหรียญให้ตั้งนะให้ตั้งแบบนั้นนะ ให้ตั้ง โยนลงไป อ่ะโยนลงไปเลย
นี่ไม่ต้องเหรอ
ครับโยนลงไป โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
ครับ
เอาใหม่อาสาธุ
สาธ
สาธุ สาธุรับพุทธบาทครับ
ุ เอ้า จะทำมือก่อน
ไป ว้าว มุมนี้เนี่ย เย็นจังเลย
มานั่งเลยโอ้โห อากาศเย็นสบายครับ
เย็นสบายมาก
อากาศเย็นดี เย็นสบาย
เออ
อุ้ยมีมดด้วย
ว้าว
ว้า
อะไรครับ
ว ยังครับเนี่ย
มดแดง
มันจะมดแดงน้ำบ่
มดแดงส้มครับ
มดแดงมันกัดพอแล้ว
หืม
มดแดงอะไรครับ
มดแดงส้ม คุณพ่อเรียกมดแดงส้ม
มดแดงทุ่ม
อาใส่ต้มปลา เอามดแดงสมในวัดเด้อ
เย็นมากเลยล่ะ
มันมาจากต้นไม้
มานั่งพักผ่อนก่อน นั่งพักผ่อนแล้วเราก็กลับ
มันมาจากต้นไม้สิ
หืม
มันมาจากต้นไม้
ออกได้ อ่ะ ไม่มีใครเอาออกได้ เปิดได้ ตรงนี้ไม่มีใคร
ดีใจไหมครับ ได้ออกมาจากบ้านดีใจไหมครับ
ถูก
ดีใจไหมครับ
ถูกออกไป <laughs> วันนี้หมูก็ถูกออกไปถูกออกไปถูกออกถูกออกไป
อย่าเบียดเพื่อนมันบาป
มันจะกัด
ดีใจบ่ครับได้ออกจากบ้านเนี่ย
ดีใจครับ
เออ ปันได้ขึ้นสวรรค์ ได้ออกจากบ้าน ฮัลโหลโม โมครับ
โม
ครับกลับแล้วครับ
โมครับ
ครับ บ๊ายบายพี่น้องครับ เจอกันไหมนะครับพี่น้อง
เจอกันไหมนะครับพี่น้อง
นะโมกลับก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายแล้ว หันหน้ามาด้วย
หันหน้ามาด้วย สวัสดีครับด้ว
ครับสวัสดีครับด้วย
ย
สวัสดีครับ
ครับ ไป